วันนี้ก็จะมาเล่น Daddy World กันเดี๋ยวต้องปรับไปคูณสามนะ ไป
มาค่ะทุกคนเลยเลยเลยก็จะเห็นว่าเราเสียงแบบนี้เป็นไปก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงเรามากถุงเซ่ เดี๋ยวจะตัดต่อที่โลเซเลยมาเลยเลยเลยจะเป็นตัวนี้ก็มีแค่นี้มีกุ้งด้วยกุ้งมีแค่กี่แต่เพื่อนบอกให้ซื้อก็มาเองไป A B C D E F G กัน A B C D E F G H I J K L M N O P เดี๋ยวเราจะตัดตอนตอนที่เราเข้าเข้าเข้าเอิมในเอิมเข้าในนั่นนะในลิฟต์โอเคไหมโอ้เราเข้าไม่ทันเอออุ้ยได้เฉยได้แบบงงๆจะเข้าไปตอนที่เอิมเข้าไปเข้ามามันพอดีเราถ่ายยากมากเลยถ่ายยากสุดเลย วันนี้เพื่อนโทรมานะจะเข้าไปตอนที่มันโหลดเสร็จหาแล้วในห้องเราเป็ดคนผมนี่ เป็นคนเปลี่ยนนะเราจะมาที่เดิมนี่ยังอยู่ที่เดิมประมาณประมาณนี้แหละเข้าไปตอนที่เสร็จเลยจะเป็นจะเป็นก็ก่อนโอเคแต่ตอนที่มันมาก็ได้แล้ว เร็วเกินนะคนอื่นเก็บ ใครโดนเมื่อกี้ยากนะ เอาแกมาเดี๋ยวเราจะได้ดูฝีมือการเก่งเออก็เก่งอยู่แต่ก็ไม่เก่งอะไรขนาดนั้นหรอก คูณสามคูณสามก็ไม่เก่งขนาดนั้นนะแต่ก็เก่งพออ่ะ เนี่ยจะเสร็จแล้วอ่ะเท่ากับป๊อปปี้อะไรอยู่กันช่วยป๊อปปี้นะป๊อปปี้จะชนะชนะ ในห้องนี้มีป๊อปปี้นะโอเค เสร็จแล้วสองจะไปเสร็จสามแล้วปืน หากันต่อกินกันกูกูกูรีกว่าจะดีดังกูดีดังกูลิงกันกูกูกูรีกว่าจะดีดังกูเดี๋ยวเราจะข้ามไปตอนที่เสร็จได้ไหมยังไม่ดีกว่านะ เข้าอีป๊อปปี้เอาเร็วจ้า เออมาเดี๋ยวขอดีไหมแล้วเราสั่งหัวใจนะ เอานาฬิกาจับเวลาดีกว่าเดี๋ยวจะข้ามไปตอนที่สร้างใหม่ดีกันละดีนะที่ถ่ายที่ถ่ายทันถ้าเกิดว่าถ่ายเนี่ย กินทั้งกูกูกูรีกว่าจะดีดังกูทำไปเลยโอเคมาชอบฝีมือต่อสเต็ปสเต็ปสเต็ปมาสเต็ปถ้าเธอคิดว่าเธอไม่ใช่ใช่คือคิดไม่ผิดคือมาหอยเอาไปอู้เธอทำให้ฉันมาสะดุดแบบเธอไม่อยู่เป็นเจอร์จันละลายไปต่อแค่พวกอีซีอีโซฮาชิมอนตามเร็วๆสเต็ปสเต็ปอ่ะกูคิดก่อนแล้วมือท้ายกูแย่ เฮ้ยกูละกับปีศาจมาละ อีแค่พวกอีซีอีโซฮาชิมอนตามเร็วๆสเต็ปว่าอยู่สเต็ปอ่ะกูแค่คิดก่อนเลยดูทางกูดันเด็ก อันสุดท้ายหรือไม่สุดท้ายก็ไม่รู้อาจารย์แล้วสามสิบสี่แล้วอาจารย์ไม่ได้ห้อยห่อแล้วที่ไกลๆฮะแต่อะไรก็ที่ไกลๆง่ายแค่พวกอีซีโซฮาชิมอนตามเจ็บก่อนวันนี้สเต็ปอ่ะกูจะคิดก่อนเลยดูทางกูจะอยากต่อให้เราต่อไปจะลงไปจะยอมอยู่ออนไฟจะใช้ไม่ได้เธอได้ไม่ได้ลองอันนี้ก็ไม่เจ็บเจ็บเจ็บนะเจ็บเจ็บปึ้งปึ้งเอวเจ็บเอาเจ็บเจ็บเจ็บประมาณนั้นเราเราเราไปทั่วหมดโอเคเราเข้าไปตอนที่เดี๋ยวที่บอกเลือกกันเลือกอย่างดีอันนี้ก็เออดีกว่าดีกว่า เดี๋ยวจะข้ามไปตอนที่สร้างใหม่ก็แล้วกันต่ออุ้ยอย่างอ่ะก็ว่าอยู่มันเห็นอย่างอุ้ยมีคนเอาไปอ่ะโอ้ยเลยเลยที่เจอกล่องอ่ะแล้วมีใครไหม ต่อฝีมือเทพต่อ โอเคต่อต่อต่อ เราจะเล่นไปกว่าเราจะได้อีกทิชชู่นะ ถ้าเกิดว่าตายเราไม่เป็นไรเล่นใหม่ได้ อุ้ยทำไมเขาเสร็จเร็วจังอ๋อไอ้ป๊อปปี้ทำเองแหละ ว่าทำไมเสร็จเร็วจังเลยป๊อปปี้ทำก่อนใครเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยอ๋อ ไปแล้วค่ะ มองซ้ายขวาไม่มีใครโอเคไปต่อไม่ได้เฉย โอเคอีกครั้งอีกครั้งทำทำอีกสองครั้งกว่าจะเสร็จโอ้ย แล้วอีกสองที่ผมไม่ทำเลยเหรอเริ่มเหลือใจเดียว ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะที่ช่วยไม่เอาแล้วค่ะไม่เอาแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเดี๋ยวต่ออีกสองตอนที่รีบไปกัน